หันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้เพลง ถ่ายวิดีโอด้วย
จะบ้า กันแล่ไปไหนอ่ะ
นั่งรถไถกับตานะคะ
ไปไป
ไอ้ขนไม้มาทำถ่าน
ลืมเอาดอลลาร์ขึ้นรถมาด้วย
ก็เอามาสินั่นเราเพื่อสงสารนะ
นะคะทุ่งนา
เล่นกับเพื่อนมาสิ
ของเรา
แล้วทำไมปล่อยให้สบายออกมาแบบนี้ มันไม่ดื้อยอมเข้าบ้านเองด้วยอ่ะเออไม่เหมือนบ้าน
ทำไมไม่เอามันมาด้วยเนาะพูดถึง
มันได้กี่นาทีแล้ว
ยังไม่ถึงหนึ่งได้สามสิบวิ
มันมันสองนาที ร้องด้วยเอายืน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 
ระวังจับดีๆตาขึ้นแล้วนั่น
เดี๋ยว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 
จับ
นะ หยุดเถอะ อีกไม่ทันเนี่ย โอ้ย
โอ้ย <laughs> มาจับความนั่น โอ้ย
อ๋อมันเรื่องสามก่อน
ฮะ ถอยแล้วถอยแล้ว
นี่
หืม นั่งลงพี่เอง
มันอยากเข้าบ้าน
ฮะ
คนเฮามันหายาย
บอ
อ้วน
มันอยากมานั่มดิ
อยากมาจังได
ชบาแก้ว นี่ชบาแก้วจะขึ้นด้วยว้า <laughs> ว้ายมันจะตก ให้มันนั่งด้วยมันนั่งด้วย ดื้อขนาด
ไปดูดอลลาร์ก่อน ไปดูดอลลาร์
ไปดูนู่นเร็ว ลง เย้
แม่ถ่ายนอนไม่ใช่ถ่ายตั้ง
เออ
เมื่อกี้ก็ขายตังมา <laughs> ขนอะไรเนี่ยขนไม้ไปทำอะไรคะโอ้ยฝาดถึกตาซะเนาะ
มาทำถ่านค่ะ
พอเร็วแล้วเร็วๆหน่อย แพ้เป็นเต่าเลย หนักไหมคะ
หนักสิคะถามได้ โอ้ ตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
เอาวางไว้ข้างล่างก็ได้ถ้าหนูขึ้นไม่ได้ มันจะโดนฟันนะ
ฟัน
ว้าย
มันไม่
ไม่ต้องโยนไม่ต้องโยน
เออ
เออ
ค่อยๆเอาขึ้นไป
ฟันยังเหลือสองซี่อยู่
<laughs> หมดแล้วนะฟันคะเนี่ย
โชว์นี้มี
ไหนทำไมมันขึ้นไม่ได้ตรงนี้ เหนื่อย
หมดยังมีแค่นี้บ่
ไม่
ใช่ บ่แม่ถ้าเบิดนี่เหรอ เอาท่านเอามือเกี่ยวมันจะใส่รถหนึ่ง อ๋อ
ตาโยนทำไมอ่ะ วะ
ระวังมันจะเด้งใส่อย่าไปทำมัน
เดี๋ยวนี้เราต้องเดินเอา
เอานี่ถ่ายถ่ายนี่มาถ่ายอย่าไปทำนก
ไม่ถ่าย
เอาไม่ก็จะไปเก็บไม้นี่
ไม่เดี๋ยวเก็บเอง
มันอันใหญ่นัวมาได้เหรอ
โยโยโย อันนี้เบาๆเองนะ มันหนัก ปวดอยู่
อย่าเหยียบนะมันมีหนามนะหนามแค่มัน
อย่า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 
กิ่งมันทับเท้านะ
ฮะ หนูเอาขึ้นไปไม่ได้ช่วยด้วย
ไปออกไป
ไม่ได้
ใครเรียกมันวะ
หนูก็อย่าบัง
ยายเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทิ้งออกข้อหนักค่ะ
ก็นั่นไงยายยายขี่ชบาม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 าชบามา
มาออกมา
อุ้ยอยากขี่อ่ะ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะเอายัง
เนี่ยเนี่ยนะ
ย่างตาจะขยับไป
มันก็ได้ เฮ้ย
ดูนะคะเด็กดื้อมดแดงกัดไหมนั่น
ไม่กัดหรอ
โอ้ โอ้ยเอ้า ออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ที่ เราไปดูตอนที่ขนไม้ลงกันค่ะไปเลย
แหมเดี๋ยวค่ะไปโทนอีกกองหนึ่งค่ะ
ใช่
ตรงนี้ค่ะ
ไม่คนอีกกองนึงเหรอคะเนี่ยโอ้
เดี๋ยวรอรถไถอยู่นะคะ
อืม
รถไถคุณตา
ไปได้หรือยัง ไปดีดี จ้า สบาย เอาปาก
ระวังโดน
ยาทิ้งช่วยหน่อย ไม่ หนูต้องออกไกลๆไม่ไหวแล้ว
ทำไมมีมดเหรอ
แม่ ยาแท่งขา
โอ้มันจะเป็นไรลูก
โอ้โห
ย่าแทงขา ได้ทางขาคุณอ้วน
โอ้ย มุ่งหน้าไปก่อนได้ไหมเนี่ย
ผีออกพ่อ
เราจะไปเป็นขบวนเหรอ
ผีออกมา
เราไปเป็นขบวนเหรอ
อืม
โอ้ นึกว่าเราจะแยกทางกันไปไม่ใช่ ขบวนคนใหม่ ฮะ ระวังเที่ยวหักนะ
อย่าเอามานะตาเอาไว้อย่ามาเล่น อย่าน่ากลัวลูกน่ากลัว ไม่เอาไว้ตาเดี๋ยวไปจับ
มันชำโหลด
ฮะ
มันชำโหลดเขากันแล้ว
เออมาทิม ใครเอามาของใคร
น่ากลัว
น่ากลัว
แต่ว่ามันก็นั้นแบบนะใครเอามา
นี่ชบาแก้วนะคะ สกปรกมากไอ้ชบาแก้ว
เดี๋ยวนี้ได้ไงเนี่ย อ๋อ ไม่ไหวเลย
อ้าวหนูตาจะทิ้งไม้ลงมาอย่าไปใกล้ลูก
ไม่ได้ตาเจออะไรเข้าอ่ะ มันคืออะไรเหรอแม่
พระพุทธรูปหรือเปล่า
ไม่น่าหลวงปู่อะไรเนี่ย
ฮะ
มันเหมือนหลวงเหมือนหลวงปู่อ่ะ
เหรอ คนเอามาไอ้เขาชำรุดคนเอามาทิ้งใต้ต้นไม้
เอ้าเข้ามาทิ้งเหรอ
เออ
แล้วทำไมไม่ให้ตามา ตาชอบเก็บของแบบนี้มาทำฐาน
ได้
ฮะ
พ่อบอก
ออกเพียงพ่อจะลง
เดี๋ยว
ระวังระวังทำไมไม่เอาลง ไม่เอาลง
พอมันห่าง
นะชะบามชอบไปกองอื่นอยู่เรื่อยเลยอ่ะ แปลกอยู่เนาะ
ไปไปไป
ไป
ท้องฟ้าสวยมากเลยอ่ะ
เก็บมาลงลูกไป อย่าไปขึ้นนะระวังคว่ำไปไกลๆรถไถลูก
ท้องฟ้าสวยมากเลย
ประกาศขายหน่อยแม่
ฮะ
ประกาศขายหน่อยต้นนี้
ราคาขายอะไรมันหมดใบแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยวมันก็แตกใครจะมาบอลเอานะครับต้นว่า
ต้นว่า
ต้นว่านะครับ
เอ้าตา
ลูกว่า สวยต้นนี้สวยนะครับ
ต้นไหนอ่ะต้นนี้อ่ะ
นี่ไง
สวยแล้วตาตัดใบออกหมดแล้วไปไป
เอาไปนี่เหรอ
ตาว่าอะไร
อ๋อ
ฮะ
แม่เหรอ ไปขนมาได้ไหมอ่ะไปขนลงก่อน
อ๋อนี่บอก
อะไรอ่ะ อ๋อเราเคยไปฝนตรงนั้นเหรอ อ๋อ หนูกลัวหนูอยู่ไกลๆ
กลัวอะไร บรรยากาศทุ่งนานะคะ มีบรรยากาศทุ่งนา
เอ้าทำไมพ่อเอาอันนี้
ตรงกล้วยนะลูก
ไหน กล้วยอะไร อ๋อนั่นไง
นี่บ้านเรานะคะ
อ๋อ โอ้ยนั่งอยู่เฉยๆเลยบอก
นั่น
เฮ้ยมันจะกระโดดใส่ เหรอ พอแล้วแหละ หมดแล้วแหละ
อ่ะจบคลิปกันลูก
ฮะ
จบคลิปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย